สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครเนาะแจ็คกี้ตัวนี้เลยเนาะก็เป็นแจ็คกี้ร่างใหม่เนาะเขารี เมคมา ก็โดยเขาก็จะเป็นสังกัดมนุษย์เนาะร่างนี้เขาจะเป็นสังหารไร้สังกัด ลิงก์ของเขาจะเป็นเพิ่ม damage skill 20%เนาะ ก็ นี้ถ้าเรามีช่องเดียวเราก็เลือกเป็น พลังกดดันวิญญาณสีม่วง ถ้าเรามีช่อง2ที่2เนาะเราก็เลือกเป็นสีส้ม critical สีช่องที่3ก็เลือกเป็นสีแดง พลังโจมตี ช่องที่4กับช่องที่4เนี่ยก็จะเลือกเป็นเลือดหรือพลังโจป้องกันก็ได้เนาะนี่แล้วแต่ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีให้ได้พวก แรงกดดันวิญญาณหรือไม่ก็ critical เนาะ critical เนี่ยก็ถ้าเล่นเองก็ได้เนาะ แต่ถ้าจะเป็นลิงก์เนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็น แรงกดดันวิญญาณ โอเคเราจะไปดูกันที่ ability เขาเนาะก็ แจ็คกี้เนี่ย ถ้าโจมตีปกติ ถ้า skill ที่1 2 3เนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้มอนติด slow แต่ถ้าไม้ตายเนี่ยจะติดให้ 100% เนาะแล้วก็ passive ของเขาก็จะมีเรื่องของ การหลบหลีกของมอนไร้สังกัดเนาะก็มอนไร้สังกัดเนี่ยสามารถหลบหลีกได้ในบางดันเนาะ เราจะมาดูกันต่อเนาะเขากันน้ำแข็งด้วยก็ไม่ติดน้ำแข็ง 100% แล้วก็ จะสุ่มติดสถานะ slow ให้กับมอนทุกๆ5วิเนาะก็คือเขาแค่เข้าไปเดินๆอะไรเงี้ยมอนก็จะติดโดยที่เขายังไม่ต้องทำอะไรเลยability ของเขาก็จะมีเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20% damage skill เพิ่ม 40 เนาะก็รวมลิงก์ของเขาด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ถ้าไม่ตายอีก 40 มีลด cooldown มาให้ 12% เนาะมันก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะรี skill ช้าเนาะเพราะว่าลิงก์เขาไม่ใช่ลด cooldown เนาะแต่อันนี้เขาใส่มาเป็น ability ให้ แล้วก็มีเพิ่ม hit skill 1 hit บวกเวลาติดสถานะผิดปกติให้ 5 วิเนาะแล้วก็บวกจำนวนหลบฉุกเฉินให้ 2 ครั้งเนาะก็ค่อนข้างจะหลบได้เยอะกว่าตัวอื่นๆ แล้วก็มี super armor ด้วยเนาะตีไม่ชะงักไม่ล้มก็แปลกดีเนาะเพราะเขาเป็นสาย skill ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็มีเรื่องของการตีทะลุการ์ดได้ด้วย ก็ ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูของเนาะว่าเราจะใส่อะไรให้เขาได้บ้าง ก็โดยของที่เราจะใส่ให้เขาเนาะเขาเป็นสาย skill เราก็จะเลือกใส่เป็น เน้นแรงกดดันวิญญาณเนาะ มีอะไรบ้าง ก็สำหรับมนุษย์เนาะก็บางทีเราอาจจะใส่แบบเพิ่มท่าไม้ตายก็ได้ ถ้ามีกระทามนุษย์ก็ใส่ไปมาเนาะมันจะแรง หรือถ้าไม่มีก็ใส่เป็นไก่ก็ได้เนาะแล้วก็มีใส่เป็นลูกบอล กะโหลก ลูกบอลกะโหลกก็ใส่ได้ เดี๋ยวหาก่อน ของใคร อิชิโกโอ้ย ทำมากี่อันก็ไม่พอใส่ใส่พวกนี้แล้วก็หรือถ้าไม่มีก็ใส่พวกหมวกอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะถ้าเราไม่ได้ซีเรียสกับท่าไม้ตายเขาแรงไม่แรงเนี่ยเราก็ใส่พวกหมวกพวกอะไรอย่างเงี้ยได้ เราก็ใส่เป็นหมวกแล้วกัน เราจะใส่เป็นหมวกใส่เป็นไม้กระทาของมนุษย์เนาะแล้วก็ใส่กะโหลก ส่วนลิงก์เนี่ยก็เราไม่ได้ทำน้ำหอมเขาก็จริงเนาะ แต่เราใส่ตรงเนาะ ก็ พอเป็นสาย skill เราก็จะเน้นลด cooldown ไม่ก็ เพิ่ม damage skill เนาะ อันนี้เราก็จะเน้นเป็นพวกลด cooldown ผสมกันก็ใส่เป็นซันเงสึก็ได้เนาะ เทสะตัวเนี้ยเทสะซันเงสึตัวเนี้ยมันก็ลิงก์ดีเลยเนาะเพราะเขาลด cooldown ให้ถึง 14% แล้วเขายังแบบถ้าเราเลือดเต็มเนี่ย เขาก็จะเพิ่ม damage ทั้งหมดให้ 16% ด้วยเนาะมันดีมากเลย เราก็ใส่เป็นพวกนิลุกะอะไรเงี้ยลด cooldown อย่างเดียวก็ได้ เราจะใส่เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราขออัพ น้ำหอมเขาหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลงไอ้ ดันคัมภีร์ให้ดูด้วย เราจะอัพเป็น10 10 10ไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออัพสักครู่ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปลงดัน คัมภีร์กับน้ำหอมนะเราจะลง2อย่างนะสำหรับแจ็คกี้ตัวนี้ ก็อันดับแรกคือเขาเอาไว้ลงคัมภีร์นี่เลย โดยตัวเขาเนี่ยจะเอามาลงคัมภีร์ กลางเนาะของสีม่วงก็เขาให้เฉพาะตัวสีส้มลงเนาะ ที่เราเอาเขามาลงในนี้เพราะว่าเขาเนี่ยตรงกับเงื่อนไขเนาะเพราะเขาบอกว่าในกติกาของดันเนี้ย เขาจะมีบอกเรื่องว่ามอนเนี่ยจะสามารถหลบหลีกได้เยอะซึ่งแจ็คกี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอก ability ไปเนาะเขาจะมีเรื่องกันการที่มอนจะหลบหลีกเขาได้ เราก็เลยจะเอาเขามาใช้เนาะ แล้วก็เขาบอกระวังติดน้ำแข็งเนี่ยแจ็คกี้ก็ไม่ติด ทุกอย่างเนาะก็คือแจ็คกี้เนี่ยเอามาลงไว้เฉพาะดันนี้เลยก็คือดันคัมภีร์กลางของสีม่วง เอาไว้ใช้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งใส่ไปดูเนาะเพื่อเป็นการแบบเปรียบเทียบให้ดูเนาะว่า ability ของเขามันคืออันไหนเนาะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเราใส่นิวเลียน ไปอย่างนี้ดู โอเคเดี๋ยวเราไปลงดูกัน ก็ ไปทั้งหมดเนี่ย10ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง ตีก่อนนะ เนี่ย ก็ของเขาก็ง่ายๆเลยเนาะเล่นแบบปล่อย skill ไป มันก็ตายหมดเหมือนเล่นดันปกติอะไม่มีอะไรเนาะมันไม่ได้จริงๆดันนี้มันไม่ได้ยากด้วยเนาะ เพียงแต่ว่ามอนเขาหลบได้เนี่ยมันจะลำบากโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าทางการตีของเขาก่อนละกันเนาะ ก็ เขาก็จะตีเป็น4จังหวะก็ แบบนี้เลยมันไม่ได้กว้างมากเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบค่อยๆเคลื่อนไปที่ไปข้างหน้าด้วย ท่าหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็ทำ damage ไปด้วยเนาะ2จังหวะ ท่าสองเนี่ยก็จะเน้นด้านหน้าเนาะแล้วก็กว้างนิดหน่อย แล้วก็ไกลหน่อย ส่วนท่าสามเนี่ยก็จะเป็นด้านหน้าเหมือนกัน แต่จะกว้างกว่าท่าสองเนาะ แต่มันจะเหมือนแบบพุ่งไปเนาะ มันจะไม่ได้เป็นถังจอด้วยมันก็อาจจะไม่ค่อย ใช้ได้ยากนิดนึงเนี่ยมันจะเหมือนพุ่งไปนิดนึงแล้วก็ ทำ damage เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่า เขามีประโยชน์ยังไงในดันนี้เนาะ เมื่อกี้เราเคลียร์ง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวเราลองเอาแบบตัวอื่นมาเคลียร์ดูมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นตัวนี้ไหม เนี่ยไอ้กระต่ายตัวเนี้ยเนี่ยเราตีเขาไม่เข้าเนี่ย แต่เดี๋ยวพอเป็นแจ็คกี้นะเนี่ยทีเดียวเลย บางทีมันก็อาจจะฟุกได้เนาะแต่ว่ามันค่อนข้างลำบากถ้าเกิดมีตัวที่เขาสามารถบล็อกการหลบหลีกของมอนได้เลย มันจะง่ายมากแบบเหมือนเล่นดันทั่วไปเลยเนี่ยง่ายๆ มันก็จะง่ายๆอย่างนี้เลย อ่ะ เนี่ยเราก็จะเล่นแบบชิลขึ้นเนาะในดันสำหรับดันฟาร์มคัมภีร์รายอาทิตย์เนี่ย เพราะก่อนหน้าที่เราจะมีแจ็คกี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างลำบากเนาะเพราะว่าแล้วมันเป็นสีม่วงด้วยเนาะฟาร์มเป็นคัมภีร์สีม่วงอันกลางเนี่ย มันใช้เยอะซึ่งพอเราจะฟาร์มเนี่ยเราก็ต้องมาเล่น ดันนี้ซึ่ง มอนมันก็ขยันหลบเนาะบางทีก็ไม่ทันเวลาอะไรเงี้ย แต่นี้คือพอเรามีตัวแบบบล็อกกันหลบหลีกได้เนี่ยปุ๊บมันง่ายเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายเขานะ
汚れた分だけ強くなる。悠長にしてると痛い目見るよ。
นะ ก็จะง่ายๆเลยนะเพราะว่ามอนเขาหลบหลีกเราไม่ได้เนาะ
まあまあってとこね。
เดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมต่อ ก็เดี๋ยวลงน้ำหอมใหญ่ให้ดูก็ได้เนาะได้หรือเปล่าวะ ลองดูแล้วกัน ไหนๆก็อัพคัมภีร์เขามาแล้ว ก็ลองลงเลยแล้วกันนะน้ำหอมใหญ่ เราก็จะกดหมดเลย เราก็จะใส่ตัวเพิ่ม drop อะไรอย่างนี้ไปเนาะโอเค เราจะไม่เอา partner เดี๋ยวมาดูเนาะเราไม่ได้อัพคัมภีร์เนาะเราอัพแค่ น้ำหอมอย่างเดียวมาดูว่าไหวหรือเปล่าเนาะ กับการที่เราไม่ได้อัพคัมภีร์เนี่ย เพราะไหนๆเราก็อัพน้ำหอมเข้ามาแล้วเนาะ ก็ขอลงเลยละกันเพียงแต่ว่าต้องระวังติดช็อตเนาะ ก็มาดูว่าเขาแบบลงเป็นไงเนาะสำหรับน้ำหอมใหญ่เนี่ยเป็นลงไหวหรือเปล่า เพราะอันนี้เราก็บอกเลยเนาะตามที่เห็นเมื่อกี้เลยเราไม่ได้ใส่เรื่อง คัมภีร์เลยเนาะคัมภีร์เนี่ยก็เป็นแค่เวลหนึ่งธรรมดาไม่มีอะไรเลย เราใส่มาแค่น้ำหอม10 10 10เนาะ ก็เน้นแบบศาสตร์ skill เป็นหลักแหละสำหรับตัวเนาะอีกอย่างเขามีเรื่องของแบบติด สุ่มติด slow ให้มอนด้วยเนาะมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับดันน้ำหอมด้วยเนาะน้ำหอมใหญ่เนี่ย ก็ถ้าอัพคัมภีร์อัพอะไรเนี่ยก็เอามาเล่นได้ยากได้แบบไม่ยากเนาะ อันนี้เราไม่ได้อัพเนาะมันก็อาจจะดูเบาๆไปบ้าง แต่ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ นี่ก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่เนาะสำหรับการลงเนี่ยแบบไม่ได้อัพคัมภีร์ด้วย เดี๋ยวเราก็แค่สาด skill ไปแล้วก็คอยหลบตรง พื้นที่มันติดช็อตเนาะเนี่ยไม่งั้นจะติดอย่างเงี้ย อ่ะ พอติดเนี่ยลำบากหน่อย แต่ก็ คือระวังแค่เรื่องติดช็อตเนาะสำหรับตัวพวกที่เขาไม่มีกันสถานะ เพราะถ้าเขามีกันเราก็ง่ายแบบไปยืนตามบ่อตามอะไรไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาไม่มีเนี่ยเราก็ต้องเนี่ยคอยแบบขยับหลบ อยู่ตลอด ถ้า3เขาจะดูใช้ยากนิดนึงเนาะสำหรับแจ็คกี้ตัวนี้เพราะว่าเขาเหมือนพุ่งเข้าไปเรากะไม่ค่อยถูกนะติดช็อตอีก อันนี้เราจะกะได้ยากนิดนึงสำหรับท่า3เนาะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ มันเหมือนพุ่งๆไปหน่อยเนาะเราต้องกะว่าแบบเขาจะพุ่งไปประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบบางทีเราก็กะไม่ค่อยถูกเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวเขาบ่อยๆเราก็ไม่ชินเนาะ เนี่ยเดี๋ยวดูมันก็จะเหมือนพุ่งไปแวบนึงแล้วก็กลับมาที่เดิมด้วยนะ ท่า3มันจะแปลกๆหน่อย เดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสที่มอนมันจะติด slow อะไรเงี้ยมันก็จะง่ายเขาเนาะ แล้วเราก็ติดช็อตอีกแล้วไง ก็ตัวที่มันไม่มีการสถานะมันก็จะลำบากอย่างนี้เนาะในการลงของน้ำหอมใหญ่เนี่ย แต่ก็ลงได้เนาะโอเค ปล่อยทำไม่ตายไปเลย ไม่ตายเนาะแต่เขาติด slow เขาสวนเราไม่ได้เราก็สาดไปอีก จบ ก็ลงได้เนาะอันนี้ก็คัมภีร์ไม่ได้อัพมาเลยแต่ว่าอัพแค่น้ำหอมเนี่ย
まあまあってとこね。
ก็ยังลงไหวเนาะ แค่อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ก็ดีอยู่ ใช้ได้ แล้วเขาก็ไม่ได้สังหารเนาะอันนี้ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันสักหน่อยแล้วกัน ว่าตัวนี้ เนาะเป็นยังไง มีแบบ ตัวไหนที่ใกล้เคียงกับเขาบ้างเนาะก็ เขาเป็นสังหารนะไร้สังกัด สีส้ม ก็จะมีประมาณนี้เนาะเขาก็เป็นตัวใหม่ที่สุดเนาะในบรรดาสีส้มสังหารไร้สังกัด ก็ถ้าเป็นตัวตีใกล้เหมือนกันกับเขาเนี่ยมันก็จะมีลูปีมีโยรุจิซุยฟงคู่กับซุยฟงเนาะ ซึ่งถามว่ามันอันไหนมันดีกว่ามันก็ แล้วแต่ชอบด้วยเนาะส่วนหนึ่งแต่ว่า skill แจ็คกี้เนี่ยมันอาจจะใช้ยากสักหน่อยเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะท่าสามเขาก็ไม่ใช่ท่าเต็มจอแล้วก็ มันก็ดูใช้แบบต้องเล็งดีๆนิดนึง แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของประโยชน์เนี่ยแจ็คกี้ดีกว่าเนาะ ถ้าพูดในเรื่องประโยชน์เนี่ยแจ็คกี้อย่างที่บอกเลยเขาเอาไว้ลงคัมภีร์ที่เมื่อกี้เราลงให้ดูเลยเนาะ เพราะว่าเขากันหลบหลีกของ ไร้สังตัวมอนไร้สังกัดได้เนี่ยมันเลยทำให้เขาลงดันนั้นได้ง่ายเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยก็จะรู้เนาะว่าแบบเวลาเราต้องลงดันพวกที่เราไม่มีพวกตีมอนหลบหลีกเนี่ย มันใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างเสียเวลาเนาะเพราะแบบเราจะตีเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าเนาะ สาด skill ไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ แบบเหมือนไร้ damage อะเนาะ พอมีตัวพวกที่แบบสามารถตีพวก บล็อกหลบหลีกได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างง่ายเลยเหมือนเล่นดันทั่วไปเลยมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ก็ประโยชน์ของแจ็คกี้เนาะก็อย่างที่บอกไปเลยเขาเอาไปลงคัมภีร์รายสัปดาห์เนาะมันจะลงได้ง่ายมาก แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็เอาไปใช้ในหอคอยได้ด้วยเนาะเพราะเขาเป็นสังกัดมนุษย์ มันก็ สังกัดมนุษย์มันก็ไม่ได้มีเยอะมากอะไรเนาะ ก็ค่อนข้าง แล้วเขาก็เอาไว้ลงแบบดันปกติได้เลยเนาะก็อย่างที่เล่นให้ดูเนาะสามารถลงน้ำหอมอะไรได้หมด ไม่มีปัญหาเนาะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตัวเขา ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย